เปิดจองตัวแล้ววันนี้นะครับการรถไฟเพิ่ม6ขบวนรถพิเศษสายเหนืออีสานนะฮะวันนี้ผมอัดคลิปวัน 28, ที่18ธันบาคมนะครับหากว่าเพื่อนๆกํ่กลังต้องการเดินทางด้วยรถไฟติดตามจากข่าวนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับคือการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเตรียมพร้อมให้บริการประชาชนเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่2566นะครับจัดเพิ่ม6ขบวนรถพิเศษครับสายเหนือสายตะว,วันออกเฉียงเหนือแล้วก็เปิดจองตัวแล้ววันนี้ซึ่งมีการเพิ่ม6ขบวนะรถพิเศษครับ ช่วงปีใหม่2566นกะฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมนะครับรองรับผู้โดยสารนีได้สูงสุดถึง10,000แสนคนต่อวันครับแล้วการรถไฟบอกว่ามั่นใจมากครับว่าเพียงพอครับไม่มีผู้โดยสารตกค้างแต่ว่าก็แจ้งงดให้บริการขบวนรถไฟนําเที่ยว4ขบวนนะครับดังนั้นเพื่อเพิ่มเติมความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เลยมีการเปิดให้บริการขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารจํานวนขบวนไปกลับ ในเส้นทางสายเหนือนะครับสองขบวนแล้วก็สายตมออกเฉียงเหนือใน4สี่ขบวนซึ่งเป็นรถนั่งชั้น3ามจำนวน54คันครับรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มประมาณ8000คนต่อวันเลยผู้โดยสารสามารถติดต่อซื้อตัว๋วแล้วก็สำรองที่นั่งล่วงหน้านะครับของขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสาร6กขบวนดังกล่าวนะครับด้วยระบบดี i ิเก็ตหรือว่าสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศครับได้ตั้งแต่วันที่16ธันวาคม2565เวลา8ปดแตนกานาทีเป็นต้นไป หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ1690ตลอด24ชั่วโมงหรือว่าเฟ b บุ๊กแฟนเพจนะครับทีมพีอาร์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ